สึกออกมาครับนานแค่ไหนถึงเปิดตัวเป็น LGBTQ อะฮะ
น่าจะเปลี่ยนครั้งแรกก็คือเปลี่ยนในลักษณะที่เราเริ่มแสดงความรู้สึกชอบคนเพศเดียวกันพอเราออกมาแล้วเราไม่รู้สึกว่าเราเห็นผู้หญิงแล้วเรามีความรู้สึกรักใคร่เราไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องฝืนความรู้สึกตัวเองก็คิดกับตัวเองอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะเลือกดำเนินชีวิตอย่างไรจะยอมรับว่าชอบคนเพศเดียวกันก็ยอมรับไปหรือว่าจะเป็นผู้ชายจะคีปลุกความเป็นผู้ชายให้คนเห็นว่าเราคือผู้ชายเราไม่ใช่ LGBT โดยสุดท้ายมันก็ได้ข้อสรุปว่าเราควรเคารพความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าการที่เราเปิดตัวความเป็น
อือฮึอือฮึ
LGBTQ ในตัวเรามันไม่ใช่เรื่องผิดบาป
ครับผม
อะไรในความรู้สึกของเราเราหนูก็เตยเต็มที่อันแรกเป็นการเปิดข้างในอันที่สองคือการเปิดข้างนอกก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการแต่งตัวเริ่มสวมใส่เสื้อผ้าผู้หญิง
อือฮึ อือฮึ อืม
เริ่มจากการใส่ผ้าถุ
ครับ
งของแม่มันมาจากการที่หนูขายน้ำพริกตอนหลังที่พี่แมทธิวถามนั่นแหละ
อ่าฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องทำ PR
อ่า
แล้วเราจะทำ PR ยังไงเรามีเพจที่มีคนตาม3ล้านแล้วถ้าเราไม่ใช้เพจที่มีคนตาม3ล้านให้มันเกิดประโยชน์อ่ะคนยังไม่เคยเห็นอะไรในตัวเรา
อ่า
และถ้าเราโพสต์แล้วมันต้องเป็นที่ฮือฮาก็คือเห็นความเป็นผู้หญิงอย่างชัดเจนน่ะ
อ่าคือแรกๆคือกะจะแต่งแบบเอากระแสแหละอ่ะขายของไปก่อน
ตอนแรก ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหปรากฏว่ารูปนั้นคนไลค์เป็นแสน
อือหือ
แล้วหนูไม่ได้โพสต์เฉยๆไงหนูโพสต์พร้อมกับการขายเลยว่าเนี่ยตอนนี้หนูขายน้ำพริกแล้วใครสนใจน้ำพริกนี้ต้อง pre-order
ก็เลยรู้สึกว่ามันถูกทางแล้วแหละมันใช่แล้วแหละเออ
น่าจะจับทางถูกใช่ค่ะใช่ค่ะเปิดตัวแรกคนยังรับหนูไม่ได้
อือหืออือหือ
หนูไลฟ์สดกับรุ่นน้องที่หนูเคยอยู่ด้วยเป็นคนเกาหลี
ครับ อือหือ
คนก็รับไม่ได้คนก็มองภาพเราว่าอ๋อสึกมาเพราะต้องอยากมีผัวเหรออะไรประมาณนี้เขาก็ใช้คำรุนแรงคนเริ่มไม่เอ็นดูแล้ว
อ่า ครับ
คนเริ่ม anti
คือก็ติดภาพที่เห็นแล้วเป็นพระแหละแล้วก็อยู่ดีมาเปลี่ยน
ใช่ค่ะ คนเริ่ม anti และด้วยการที่เราไม่รู้จักวิธีการรับมือกับการที่เราถูกบูลลี่แบบนี้ด้วยวิธีที่หนูจะใช้คำว่าวิธีที่มันชาญฉลาดอะหนูไปด่าอะไรเงี้ยพอเราตอบโต้คนก็จะ
อ่า
cap เฉพาะช่วงคำพูดของเรา
อ่า
ทำให้เราดูเหมือนเป็นคนที่อันนี้เหรอคือคนที่บวชมา18ปีอะไรอย่างนี้คนจะไม่ไปถามว่าทำไมเขาถึงตอบโต้อย่างนั้นเพราะเขาโดนบูลลี่กับคนไม่สนใจคน anti เราก็จะตัดช่วงคลิปเรานู่นนี่นั่นไปเป็นกระแส
อ่า ครับ อืม
โดนถล่มหนักจนต้องหนีกลับบ้านนั่นแหละค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณน้ำพริกแพรรี่นี่แหละที่ทำให้หนูกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งเนื้อจนสื่อเชิญมาออกรายการ
ช่วงนี้ความรักเป็นไงบ้างครับน้องฟอร์ด
happy ดีเจอน้องที่น่ารักแล้วก็เขายอมรับในความเป็นตัวหนูได้
อืม
ก็หนูก็เปิดตัวอย่างเปิดเผยเลย
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono29 กันนะครับ